สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าผีก่อนนอน รายการที่จะพาคุณดำดิ่งไปกับเรื่องราวสุดหลอน ที่บางทีอาจอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด คืนนี้ผมจะเล่าเรื่อง กำเนิดเชื้อไวรัสมรณะกลางกรุง อี พี สอง ต่อจากตอนที่แล้ว การระบาด วันที่ สิบห้า หลังเชื้อถูกปล่อย หมู่บ้านเริ่มไม่เหมือนเดิม ถนนสายหลักเงียบวังเวง บ้านหลายหลังถูกทิ้งร้าง มีรอยเลือดสาดตามผนังรั้ว บางหลังยังมีประตูเปิดค้างไว้พร้อมร่องรอยการต่อสู้ ชาวบ้านที่เหลืออยู่เริ่มหนีออกจากพื้นที่ แต่ก็มีหลายคนหายไปกลางทางอย่างไร้ร่องรอย โรงพยาบาลอำเภอ ความโกลาหลปะทุขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ ผู้ป่วยที่ถูกกักตัวหลายรายเริ่มตื่นขึ้น ทั้งที่แพทย์ประกาศว่าเสียชีวิตแล้ว พยาบาลหญิงคนหนึ่งวิ่งหนีทั้งน้ำตา เพราะเห็นเพื่อนร่วมงานถูกกัดต่อหน้าต่อตา บันทึกของหมอประจำอำเภอระบุว่า ไวรัสมีพฤติกรรมคล้ายรา มันเกาะกินเนื้อเยื่อและควบคุมระบบประสาท การฟื้นคืนชีพไม่ใช่การรอดชีวิต แต่คือการเปลี่ยนสภาพเป็นสิ่งอื่น ภายในไม่กี่ชั่วโมง โรงพยาบาลก็ถูกทิ้งร้าง เหลือเพียงเสียงกระแทกประตูห้องฉุกเฉินเป็นระยะ ถนนสายรอง ครอบครัวหนึ่งพยายามหนีออกจากตำบลด้วยรถกระบะ แต่เมื่อมาถึงสะพานข้ามคลองเล็กๆ กลับพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มีร่างคนหลายสิบตัว เดินช้าๆ แต่เต็มไปด้วยแผลเนื้อเละราวกับถูกกินทีละชิ้น ดวงตาขุ่นมัว ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ พวกมันหันมาพร้อมกัน แล้วเริ่มวิ่งกระโจนเข้ามา กระบะคันนั้นพยายามเร่งเครื่องหนี แต่ไม่ทัน พวกมันกระโดดเกาะเต็มคัน เสียงกรีดร้องดังไปทั่วสะพาน โรงงานร้าง ต้นเหตุ มีข่าวลือแพร่ไปทั่วว่า จริงๆแล้วโรงงานปลาแห่งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่โรงเลี้ยงปลาธรรมดา แต่เป็นสถานที่ทดลองเชื้อที่ผิดกฎหมาย คนงานบางคนที่เคยอยู่ในนั้นเล่าว่า มีนักวิจัยแปลกหน้ามาสั่งให้เทของเหลวขุ่นสีเขียวลงบ่อปลาก่อนหายตัวไป หลังเชื้อแพร่ คนในหมู่บ้านหลายสิบคนที่เคยทำงานที่นี่กลายเป็นผู้ติดเชื้อรุ่นแรก อาการเชื้อของซอมบี้ไวรัสรามกินเนื้อ หนึ่ง